ผมตัดแต่งต้นไม้เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยว
อะไรครับ
แกยังไปไหนไม่ได้ แกต้องไปตัดหญ้าตรงนู้นก่อนไป
เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปทำงานครับ
ใครเป็นผู้จัดการกันแน่วะ แกหรือฉัน ฉันสั่งให้แกไปตัดหญ้า ก็ต้องไปตัดหญ้าไป
คุณอะเป็นแค่ผู้จัดการ ทำไมคุณอวดเบ่งมากขนาดนี้
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยวะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงต้องแลกบัตรก่อนนะครับ
ทำไมฉันต้องแลกบัตรหลบไป
<laughs> ไม่ได้นะครับถ้าคุณผู้หญิงจะขับไปจอดด้านใน ต้องแลกบัตรก่อนครับถ้าไม่แลกบัตรผมไม่ให้ผ่านจริงๆนะครับ
เอ๊ะนี่แกจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้รอฉันแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลต้อมเหรอคะ ออยอยู่ตรงป้อมยามแล้วนะคะ แต่มีไอ้รปภ.มันไม่ยอมให้ออยเข้าคุณรีบมาจัดการให้ออยด้วยนะคะ ค่ะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าแฟนฉันกับรปภ.กระจอกแบบแกใครจะแพ้ใครจะชนะ
มันไม่ใช่เรื่องแพ้เรื่องชนะนะครับแต่มันเป็นกฎระเบียบที่ต้องปฏิบัติ
ยังจะมาเถียงอีก จะตกงานไม่รู้ตัวเอาแกได้กลับไปคุยเศษขยะเหมือนเดิมแน่
ไหนออย ใครทำอะไรคุณ
ใกล้เราพอกระจอกนี่สิคะมันไม่ยอมให้ออยอ่ะขับรถเข้าไป
เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
คือผมมาแทนหมายครับ
อ๋อ งั้นคงยังไม่รู้สินะ ว่าฉันคือผู้จัดการของโรงแรมนี้ หรือจะให้พูดง่ายๆเลยคือที่เนี่ย ฉันใหญ่สุด ไม่เคยมีใครขัดคำสั่งฉันได้
แต่มันขัดกับระเบียบโรงแรมนะครับ
ฉันสั่งแกก็ต้องทำตามสิวะ
คือมันทำไม่ได้ครับ
แกมัน เพราะแกขัดคำสั่งฉัน แกต้องโดนลงโทษ แกต้องตัดแต่งกิ่งต้นไม้พวกนี้ทั้งหมดคนเดียว
ผมไม่ได้ทำผิดอ่ะ ทำไมต้องลงโทษด้วย ผมไม่ทำ
ก็ถ้าแกไม่ทำอะนะ แกก็ไม่ต้องไปกินอาหารที่โรงแรมเขาจัดเตรียมไว้ให้ลูกจ้าง แล้วแกก็อดตายไปซะ
คุณเป็นใครครับ ถึงมีสิทธิ์มาสั่ง
ต้อมดูสิคะ มันว่าออยเสือกอะ
ถ้าแกยังอยากทำงานอยู่ที่นี่นานๆแล้วก็ อย่ายุ่งเรื่องของเจ้านาย ทำตามที่ฉันสั่งซะ <laughs> นึกว่าจะแน่
<laughs> อย่าลืมนะไปตัดต้นนู้นด้วย เอ๊ะ ต้นนี้ด้วย แล้วก็ต้นนู้น ต้นนู้น ต้นนู้นด้วยนะจ๊ะ
เอากาแฟไหมอ่อย เดี๋ยวพี่ให้เด็กยกมาเสิร์ฟ
เอาขนมด้วยนะคะ ออยอะโมโหจนน้ำตาลลดลงหมดแล้วเนี่ย อยากได้อะไรหวานๆกิน
ได้สิจ๊ะ ได้อยู่แล้ว <laughs> วันนี้อากาศดีนะคะ
ค่ะ สวยไหมอ่ะ
สวยทุกวันอยู่แล้ว
ผมตัดแต่งต้นไม้เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยว อ่ะ
อะไรครับ
แกยังไปไหนไม่ได้ แกต้องไปตัดหญ้าตรงนู้นก่อน ไป
แต่ผมอะทิ้งป้อมยามไว้นานแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปทำงานครับ
ใครเป็นผู้จัดการกันแน่วะ แกหรือฉัน ไม่ต้องมาสารแหนคิดแทนฉันเลยนะ ฉันสั่งให้แกไปตัดหญ้า ก็ต้องไปตัดหญ้า ไป
ใช่ คุณอะเป็นแค่ผู้จัดการ คุณไม่ได้เป็นเจ้าของ ทำไมคุณอวดเบ่งมากขนาดนี้อะ ท่านแบบนี้คนที่นี่เขาก็กลัวคุณหมดอะสิ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยวะ ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญนะเว้ย ไอ้เจ้าของโง่นั่น มันไม่เคยมาดูแลที่นี่หรอก เพราะงั้น ตราบใดที่เจ้าของไม่อยู่ ฉันใหญ่ที่สุด ใหญ่พอที่จะไล่แกออกโดยที่ไม่ต้องรายงานให้เจ้าของโง่นะด้วยซ้ำ
คนไร้การศึกษาอย่างแกอะ ก็ถูกแล้วนี่ที่ต้องมาทำงานกุลีแบบเนี้ย ช่วยไม่ได้นะ บุญบารมีมันผิดกัน ดันเกิดมาจน
<laughs>
สะใจจังเลยค่ะที่รัก
จ้ะ ไปเดินเล่นกันดีกว่าป่ะ
มันตายเรื่องคะเนี่ย
ยังหรอก มันแค่สำออยอ่ะไม่ต้องไปสนใจมันหรอก นี่ก็ใกล้เวลาอาหารเย็นแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวที่เนี่ยเนาะจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขากิน
ก็ดีค่ะ ออยอยากกินอาหารญี่ปุ่นอยู่พอดีเลยอ่ะ ขืนแล้วออกไปกินข้างนอกกันสองคนนะ มีหวังเสียเป็นพันๆแน่เลยอ่ะ
งั้นเราก็กินที่โรงแรมนี่แหละ จะได้ไม่เปลืองด้วยสบายประหยัดตังค์
ออยภูมิใจในตัวคุณที่สุดเลยนะคะ
จ้าไปงั้นเราไปกินกันเลย
วันนี้เราจะไปกินอะไรกันดี
เดี๋ยวดูที่โรงแรมนี่แหละ
ไอ้รอพอกระจอก นี่แกไปเอาทองที่ไหนมาใส่เนี่ย ทองปลอมแน่ๆเลย แหม อยากจะยกระดับตัวเองเป็นเศรษฐีละจ๊ะ
ยังจะมายืนเฉยอีก ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปทำงานของแกได้แล้วไป อย่ามาเกะกะแถวนี้
ผมไม่ได้มาเกะกะ แต่ผมมาเช็คอินพักที่นี่
ฟังผิดหรือเปล่า แกเนี่ยนะ จะมาเช็คอินที่โรงแรมหรู ลืมไปหรือเปล่า ว่าเป็นแค่รปภกระจอกกระจอก จะสะเอะมาเช็คอินที่โรงแรมนี้ <laughs> ตลกอ่ะที่รัก
เออ
ท่านประธาน
ไม่เจียม
แหม แก้วหาตั้งนานมาอยู่นี่นี่เอง
ท่านประธาน
ใช่ค่ะ คุณต้อมยังไม่เคยพบท่านประธานมาก่อน เพราะว่าท่านลงไปคุมการก่อสร้างโรงแรมที่ภาคใต้ ท่านเลยไม่ค่อยได้มาที่นี่อะค่ะ
<laughs> แหม อย่ามาอำกันสิครับคุณเลขา สารรูปอย่างมันเนี่ยนะ ไม่เห็นมีราศีคนรวยสักนิดฮะ
แล้วหน้าตาคนรวยนี่จะต้องเป็นแบบไหนล่ะคะ
รู้สึกว่าคุณทำงานอะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคุณต้อม ถึงว่า ลูกค้าไปรีวิวเราเสียหายทางโซเชียลเต็มไปหมดเลย ตอนแรกอะผมนึกว่าเป็นการปั่นกระแสดิสเครดิต แต่พอผมแฝงตัวเข้ามาดู เพราะว่าปัญหาทั้งหมดอะที่เกิดขึ้นอะ คือคุณ
ต้อม เราจะทำไงดี ต้องซวยแน่ๆเลย
อะ เป็นผู้จัดการแทนที่จะบริหารงานด้วยความเมตตา แต่คุณกลับใช้หน้าที่อำนาจ อวดเบ่งข่มคนอื่น แถมยังเอาแฟนเข้ามาวุ่นวายกินฟรีอยู่ฟรี ถ้าผมไม่ปลอมตัวมาเป็นรปภ. <laughs> ผมคงไม่รู้หรอกว่า ท่าแท้ของคุณคืออะไร
ผมขอโทษครับท่านประธานผมผิดไปแล้วครับผมจะไม่ทำตัวเร็วๆแบบนั้นอีกแล้วครับ
คิดได้ตอนนี้ไม่ช้าไปหน่อยเหรอ คุณต้อมผมเสียใจด้วยนะ ผมอะไล่คุณออกและ คำสั่งมีผลตั้งแต่วินาทีนี้
อ๋อท่านประธานครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับคือผมขอโทษครับให้โอกาสผมด้วยนะครับผมสัญญาเลยนะครับว่าผมจะไม่ทำตัวและก็ปฏิบัติอย่างนั้นอีกแล้วครับท่านประธาน
ค่ะท่านประธานนะคะ ออยก็สำนึกผิดแล้วค่ะ อย่าไล่พี่ต้อมออกเลยนะคะท่านประธานนะคะ
แก้ว วันนี้เรานัดผู้จัดการคนใหม่อ่ะมาสัมภาษณ์กี่โมง
11 โมงค่ะ เนี่ยก็ใกล้เวลาแล้วค่ะ
ฮันไปลองในเถอะ ไป
ท่านประธานครับ
นี่ฉันให้เวลา5 นาที รีบออกไปซะ ถ้าพวกแกไม่ออกไปนะ ฉันจะให้คนมาลากตัวพวกแกออกไป เข้าใจตรงกันนะ
ครับ คุณเลขาคุณ โอ้ ย
พี่ต้อม แล้วเราจะทำไงกันดีทีนี้ค่าบ้านค่ารถค่าไฟอีก
ไม่รู้ไง
โอ๊ย
ทำไงดีวะ
โอ๊ย